เออ
เขาก็ได้โชคกันเขาได้โชคเขาก็พูดกันต่อเขาก็ เข้ามาอาบกันเรื่อย
อ๋อ
โอ้
เอ้า
ปู่งามแท้
ปู่ทำขันน้ำมนต์บ่
ใช่ทำน้ำมนต์อาบให้
โอ้
โอ้โห
เขา
อืม ปู่ทำเมื่อไหร่ครับ
อ่ะ
ทำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามาอาบกันพวกใน
อ๋อ
โอ้
เมือง
ลูกศิษย์ลูกหามาอาบน้ำมนต์
เขามาอาบกันประมาณ 6-7 คน
โอ
อ้าโธ่
้
ก็ ทำในกระป๋องในกระป๋องก็มีแต่มันอาบไปแล้วเขาถ่ายกันไปแล้ว
เอาละ
เออ
แล้วก็เหลือขันนั่นคือขันครู
อ๋อขันอันนั้นขันครู
ขันครูก็จะทำอันนั้นก่อนแล้วถึงจะมาทำน้ำมนต์
ครับ
ที่ใส่กระป๋องไปอาบให้เขา
โอ้ต่างหาก
อ๋อ ทำกระป๋องกระป๋องต่างหากแล้วก็ทำอันนี้ขันครูนี่คือไม่ได้ยกลง
ไม่ยกลงทำไว้แบบนี้เวลาใครมาก็ผมให้เขามั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม ครับผม
อื
ก็จะเป็นขันครู
ม
ก็เลยมันเป็นอย่างนี้ก็เลยดูว่าเอ๊ะมัน
อืม
มัน
เลขหนึ่งหรือเลขอะไร
เป็นยังไงปู่
เหมือนเลขหนึ่งไทยก็เหมือน
เออ
ยังไงก็เหมือนดูยากอยู่
อืม ครับ
ดูยาก เหมือนเลขหนึ่งไทยตัวนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไร จะเป็น 7หรือเป็น2ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม ครับ
ว่า
อืม
พี่น้องเห็นเป็นยังไงพี่น้อง
อืม
อ่า
ขันน้ำมนต์
โอ้ ปู่ทำเอาไว้เมื่อ2 วันที่แล้ว
โอ
ใช่ทำไว้เมื่อวันอาทิตย์เขามาอาบกัน
้ โอ้
6-7 คนก็อาบให้เขาไปใน
อืมโอ้
อ่ะ
กระป๋องเขาก็ถ่ายกันไปแล้วเขาก็ถ่ายในนั้นไปกันแล้วเขาก็ไปซื้อกันนั่นแหละ
เออ
เพราะส่วนใหญ่คนที่มาอาบเขาก็จะถูกกัน
โอ
โอ้อาบน้ำมนต์
้
อาบน้ำมนต์แล้วเขาจะไปถูกกัน
โอ
ครับอืม
จะไปได้โชคกั้น
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์บ่ปู่
อืม
ก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
เออ
เหมือนเสริม
อืม
เสริมบารมี
โชคเสริมดวงอะไรแบบนี้
อืม
โอ
อ๋อครับผม
้
มันก็จะสวดมนต์เยอะอยู่
เออ
ครับ
ก็จะทำได้
นะก็ทำให้เขาก็มาอาบกันเรื่อยนะคนที่รู้เขาก็จะเข้ามากันเยอะ
โอ
เออ้เออ
เฉพาะคนที่รู้ใช่ไหมปู่
คนที่รู้ก็เข้ามาเขาก็ไปบอกต่อกันก็จะมีคน
เออ เออ
ต่าง อำเภอต่าง
เออ
หมู่บ้านเข้ามากันก็มีอยู่
อื
อ๋อทำไปกลับไป
ม
ด้วยมีไกลอยู่
แล้ว
ครับ
ได้โชคได้หมาน
มีถึง
อืม
ขอนแก่นก็มีหนองคายก็ยังมี
โอ้
โอ้มาไกลเนี่ย
ที่เข้ามาใช่คนไกล
ครับผม
กลับไปแล้วได้โชคได้หมานก็บอกต่อกันมา
ใช่เขาว่าอาบไปแล้วเขาก็ถ่าย
เออ
ไอ้ดอกเทียนเนี่ยไปแล้วเขาก็ไปตีกันแล้ว
เออ
เขาก็ได้โชคกันเขาได้โชคเขาก็พูดกันต่อเขาก็ เข้ามาอาบกันเรื่อย
อ๋อ
โอ
อ๋อค้รับผม
ก็เข้ามาอาบเรื่อยแต่ไม่ค่อยได้หยุดหรอก
อืม
โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะเข้ามาอาบกันมาทีก็2 คน 3 คน 4 คน
ครับ
5 คน
อืมครับผม
กระป๋องก็ตั้งเรียงเลยกระป๋องสำหรับไว้ทำน้ำมนต์อาบให้เขา
อ๋อ โอ้ที่เอามาตั้งเรียงเอาไว้ทำ
ตั้งนวดกระป๋อง ไม่เขา
เฉพาะทำน้ำมนต์ต่างหากเลย
ทำน้ำมนต์ก็จะทำต่อมาจากนั้นนั่นแหละ
ครับ
ก็วนสายสิญจน์รวมมาทั้งขันธูปเรื่อยก็เริ่มเรื่อยก็
โอ้ครับผมอืม
ทำให้เขา
โอ้พี่น้องสีโยกไป
เขาอาบกัน
อืม
สีมา
เพราะน้ำมนต์ฉันทำฉันไม่ได้ทำแบบที่เขาทำนั้นฉันทำจะมีใบมะกรูดมีลูกมะกรูด
อืม อืม
จะมาจะต้องเตรียมมาลูกมะกรูดใบมะกรูดเอามาให้ฉันเพราะที่ฉันไม่มี
ครับ
เตรียม
ต้อง
อ๋อ
อะไรบ้างปู่
ให้เขาเตรียมมา
เตรียมอะไรบ้างครับ
ทำน้ำมนต์นี่แหละทำน้ำมนต์อาบให้เขาจะได้
เอา ปู่หลักๆนี้เตรียมอะไรมามั่งนะ
ใบมะกรูดลูกมะกรูดแล้วก็มาพานครูแค่นั้นแหละใส่พานครู
ใบมะกรูดลูกมะกรูดแล้วก็มีพานมาด้วย
พานครูพานครูก็108
อ๋อ
108ก็เลย408แล้วแหละ
อ๋อครับผมอืม
รัตนาเลย408แล้วก็จะ มีลูกมะกรูดคนละ3 ลูกใบคนละ9
อ่า
ใบ
โอ
ต้องเตรียมกันมา
้ ใบมะกรูดคนละเก้าใบ
ใช่
ลูกคนละสามลูก
คนละ3 ลูก
อ้าว
ใครทำก็เตรียมมาเอง
เตรียมมาเอง
อืม
เพราะว่าปู่ไม่มีให้
ใช่ไม่มีให้เพราะต้นมะกรูดไม่มี
ปู่ทำ
ครับผม
ปู่ทำให้อย่างเดียว
ใช่แล้วก็
โอ้
พานครู108กันนั่นแหละ
อื
ครับอืม
ม
โอ้ค่าครู108
ค่าครู108ใส่พันครูนะ
อ๋อใส่พานครูเข้าไป108
พอบูชาเลย408
อืม
อืม
อ๋อ
บูชาเลย408ก็พันครู108เอา108
โอ้
ใครมาก็
เอาตั้งพันครู108แค่นั้นเอง
อืม
นอกนั้นก็ไม่ได้ไปเสียอะไร
ครับ
นอกจากว่าเขาเห็นกำลังสร้างอะไรเขาจะ
อืม
ช่วย
ถวายทำบุญอันนั้นก็เรื่องของเขาต่างหากไม่ได้
อ่า
ครับ
ครับผม
เกี่ยวกัน
ครับ
อืม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม อืม
ที่เกี่ยวก็คือพานครู
ครับผม
อืม
เพราะเราต้อง
อันนี้ขาดไม่ได้
ไหว้ครู อธิษฐานไหว้ครู
ให้
ขึ้นพานครู108
อืม
ครูบาอาจารย์นะปู่เนาะ
ครับผมพอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็ปู่ก็ทำน้ำมนต์
ใช่ พานน้ำมนต์
อืมออกมาแล้วแต่จะเป็นเลขตัวไหนให้
แล้วก็ จะเป็นตัวไหนก็
อ่า
ขึ้นอยู่กับบุญ
ดู มันอยู่กับตัวเขาเขาก็ถ่ายกันไปแล้วเขาก็ไปตีกัน
ครับผม
เออเออเออ
บางคนถูกบางคนก็ไม่ถูกก็มีมันอยู่ที่ดวงเขาเหมือนกัน
ครับผมอืม แล้วแต่บุญเนาะปู่เนาะ
แล้วแต่ดวงเขา
ครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ
บางที นั่งสวดทำน้ำมนต์ตอนรัตนาเชิญครูมาทำน้ำมนต์เนี้ย
อืม
บางทีครูเขาก็ให้นะเขาก็ให้อยู่ในน้ำมนต์นั่นแหละแต่ดูเอา
ครับผมอืม เออเราต้องดูเอาเนาะปู่เนาะ
<laughs> ต้องดูเอาคนดวง
อืม
เขามีดวงเขาก็จะได้กัน
อื ม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะได้กันบ่อยทำน้ำมนต์เนี่ยเขาได้กันเยอะ
อืมครับผม
ถึงมีคนมาอาบเยอะ
เออ
มากันเรื่อย
ครับ
โอ้วันหลังจะได้มา
อืม
อาบอยู่ปู่
อืม
หนองคาย
ฮะ
มาหมดอะมาแถวหนองคายแถวขอนแก่นแถว อะไรอะในเมืองก็มีหลายหมู่บ้านเรียกว่าถูกบางทีถามเขา
เออเรียกว่าอุดรขอนแก่นหนองคายนี่หมดเลยสัก
เออ
หมดเลยมานี่
อืมครับผม
โอ
มาอาบน้ำมนต์กันหม้ด
อืม
อาพี่น้อง
แล้วก็แถวอะไรอะบ้านดุงบ้านอะไรนี่แหละเลยพี่บุญรักไปเนี่ยมาอาบน้ำมนต์กันหมดเลย
เออ ครับผม อื
นี่เป็นตัวไหนครับ
แล้วว่า เขามาเห็นตอนทำน้ำมนต์แล้วเขาอาบไปแล้วเขาก็ดีแล้วอีกอย่างทำน้ำมนต์ไม่เหมือน
ครับผม
จะใส่ลูกมะกรูดใส่ใบมะกรูดให้เขาว่ามันไม่มีที่อื่นเขาไม่ได้ใส่
โอ้ครับ เอา ต้องให้ FC ดูก่อนว่าเป็นตัวไหน
เอาพี่น้องเนาะแต่จอเด้อ
ต้องไปตีเอาเองนะไปตีเอาเอง
ไปตีเอาเองผู้ว่า
บอกไม่ถูกหรอกว่ามันจะออกตัวไหน
อืม ครับ
บอกมาบางทีมันก็พลาดไปตัวนู้นตัวนี้อะไร
อืม
อืม
อืม ลงก่อนสัก
เนาะ
อืม
ถูกครับ
เออ
เอา
กูก็บอกว่าจังไดที่แรก
โอ้ พี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเนาะคุณรู้กับวาสนาของแต่ละคนปูวาเนาะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะว่า ถ้าเห็นแวบแรกนะพี่น้องเนาะ ถ้าเห็นแวบแรกก็จะเป็น
เอาให้เห็นแวบแรกให้ทายไปก่อน
81
อุ้ยเป๊ะเลยตัวเดียวกันเลย ไม่มีอะไรเลย 81
ถ้ามุมมองเนาะมุมมองก็ถ้าเห็นแบบคร่าวๆ
81
81
ตรงกับเลขต้นโพ เอา
เนาะเป็นงอๆนะแล้วพี่น้องเนาะเป็นหางพี่น้องไปแปลเอาปริศนาเอาแต่ว่าทางช่องเห็นแบบแรกเนาะนี่เนาะเด็กไทยเนาะ
8 ไทย1ไทย ไม่มีอะไรเลย8ไทย1ไทย
กันแล้วน้อย82นะท่าน
เอา82ตี
มีหองมีหางด้วยเห็นบ่
โอ้มีหัวมีหางพร้อมโอ้แม่นลง อันเลข1เป็นเลข2ได้
เห็นบ่
โอ
เพ้ราะเป็นอันนั้นเลยนะ
เป็นสีนานี่ แต่ว่าเป็นเลข8งอกลงไปปุ๊บเป็นคล้ายๆเลข2ไทย2ไทยกับ8ไทย
ครับ
เอาเลข1กับยุทธเทิงหัวมันได้แหลมๆมันได้ น้อยๆครับ
เอา
เอา182
<laughs> เอาแล้วพี่น้องเนาะหรือว่าพี่น้องเห็นเป็นจังไดกันแล้วแต่วาสนานะปูเนาะเพราะว่าปูจะเฮ็ดอย่างนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
เขาเจ้าก็พากันไปแปลเอาพี่น้อง
ไปเอาตีเอานะ โอ้ มันได้สู้กับตัวนี่แม่ FC เอ้ย
เนาะเกินเลยวันพี่น้องเอ้ย บ่ได้โศก
บ่ได้แปลยากดอก เห็นปั๊บก็ หูแล้วว่าเป็นเลขหยังไม่ได้แปลยากเลยปู่
แปลง่าย ว่าเพราะมันชัดเลย
เห็น ใจ
ถ้าคนตีเป็นนะตรงเลย
เอา ใครอยากมาอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมสุขเสริมมานกัน บกูด3หน่วย
ครับ
ใบ
9ใบ
9ใบ
ได้มาแล้ว93
เนาะ <laughs> มาเฮ็ดปูจะทำพิธีรดน้ำมนต์ให้ได้เพียงเด้อเนาะ
เอาเตี๋ยวด้วยครับเด้อ FC ครับผม ครับผู้ใดอยากมาอาบน้ำมนต์มาหาปู่ได้นะครับ
ปูเลยปูกระแตเนาะ
ปู่ภูกระแตครับ FC ครับผม แวะมาได้ครับ FC ครับผม
พี่น้องเนาะบรรยากาศก็เคยเข้ามาจักเดียวพี่น้องทั้งสองผมก็เคยเข้ามานี่จักเดียว
ครับ โชคมานนำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม